ฮาน่าออกเผยความลับเล่าชีวิตคู่ยอมให้สามี ฮิวโก้จุลจักร มีวันไนท์สแตนด์ได้ แต่มีข้อแม้เพียงข้อเดียวห้ามทำเด็ดขาด เป็นอีกหนึ่งคู่รักของวงการบันเทิงที่ครองรักกันมาอย่างยาวนานและมักจะมีโมเมนต์หวานมาให้เห็นอยู่ยู ไอเสมอสำหรับคู่ของนักแสดงและนางแบบชื่อดังอย่าง ฮาน่าทัศนาวลัย และฮิวโก้จุลจักรจักรพงศ์ นักร้องหนุ่มมาดเซอร์เจ้าของวลีเด็ดการไม่นอกใจเมียคือเรื่องปกติ ที่โด่งดังในโลกออนไลน์ และอย่างที่เราทราบกันดีแล้วว่า ฮาน่าทัศนาวลัยและฮิวโก้จุลจักรจักรพงศ์องอาจอิทธิชัย มีลูกชายสองคนได้แก่น้องฮาร์เปอร์น้องฮันเตอร์ และมีลูกสาวบุญธรรมสุดน่ารักหนึ่งคนได้แก่น้องนาดา ล่าสุด ฮาน่าได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการ่าโดนเทเซ่มาที่แพท อี พี ศูนย์จุดสี่เก้า เผยความลับเล่าชีวิตคู่ ยอมให้สามี ฮิวโก้จุลจักร มีวันไนท์สแตนด์แต่มีข้อแม้เพียงข้อเดียวที่ห้ามทำเด็ดขาด โดยเธอนั้นได้กล่าวว่า ตอนสามีไปอยู่ต่างประเทศเพื่อนผู้ชายเขามีเยอะมากเรารู้ว่าจะเป็นยังไง เคยพูดกับเขาว่าถ้าไปตามผับบาร์จะ featuring one night stand พอนะจบแล้วจบเลยห้ามให้เบอร์ ห้ามติดต่อใดๆ เพราะจากคืนเดียวมันจะหลายคืนต่อเนื่องจะพูดแบบนั้นไว้ก่อนแต่เราพร้อมรับ พร้อมใช้อยากใช้งานอะไรว่ามาจะไปไหนรอดก็ต้องอยู่ในกำมือแม่